ซึ่งงานรุ่นนี้นะคะจะเป็นลายใหม่ล่าสุดเลยค่ะ จะเป็นลายที่รวมดอกไม้นะคะ ที่มีความสวยงามของกลีบนะคะ ที่เป็นแบบดอกแหลมนะคะ ซึ่งจะมีหลายลายเลยนะคะ ที่จะเข้ามารวมอยู่ในตัวเสื้อเดียวกันนะคะ ซึ่งลายนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันที่ออกมาช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็มีสีม่วงที่ดาใส่นะคะ มีสีเขียว สีขาว รวมถึงมีสีชมพูด้วยนะคะ รุ่นนี้ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รหัสนะคะ งองูทอทหารหนึ่งนะคะ งองูทอทหารหนึ่งค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกหลายสีเลย แล้วก็สวยทั้งนั้นเลย มีตั้งแต่รอบอก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ชอบสีไหนสามารถแจ้งดาได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดาเทียบสีให้ดูนี่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะเป็นงานแขนตุ๊กตาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูแขนใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแขนนะคะ จะรู้สึกว่าไม่รั้งไม่ติดไม่เจ็บเลยนะคะ เพราะว่างานรุ่นนี้นะคะ เป็นงานแขนตุ๊กตาที่ใส่สวยมากแล้วก็ไม่เจ็บแขนเลย เราไม่ใช้ไม่ใช้ยางยืดนะคะ เราใช้การเทคนิคการตัดเย็บด้วยใช้กระดุมแบบนี้เลยนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เรา รู้สึกว่าอึดอัดเราอยากจะปลดกระดุมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยทรงเสื้อเนี่ยจะเป็นคอวีนางแบบใส่อยู่คือไซส์สี่สิบนะคะไซส์สี่สิบนะคะ ตัวนี้รอบอกเสื้อนะคะสี่สิบนิ้วเอวสามเอ่อสามแปดนะคะ แล้วก็สะโพกสี่สิบค่ะนางแบบรอบอกจริงสามหกเอวสามสองสะโพกสี่สิบใส่ไซส์สี่สิบแบบหลวมๆนะคะ จริงๆดาใส่สามแปดได้นะ แต่ว่ารุ่นนี้ดาขออนุญาตใส่แบบหลวมๆมาให้ดูบ้างนะคะ แบบใส่สบายๆใส่กับกางเกงสีครีมสีเนื้อสีขาวได้หมดเลยนะคะสำหรับสีม่วงเนี่ยเป็นสีที่ดารู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันวันเสาร์เนาะก็น่าจะอยากได้แบบงานสีม่วงเอาไว้เป็นสีประจำตัวนะคะ รวมถึงมีความสวยงาม เสริมสง่าด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีสีฟ้านะคะที่เป็นอีกสีหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสำหรับสีฟ้าเนี่ยเขาจะมีความสดใสแล้วก็สามารถเข้ากับคนผิวคล้ำได้นะคะ อันนี้ confirm เลยเพราะว่าเป็นแม่สีที่ไม่ได้อ่อนและไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะทำให้คนผิวคล้ำใส่แล้วไม่ drop แน่นอนนะคะสำหรับสีเขียวค่ะ เขียวก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งนะคะที่แบบว่านำโชคนะคะ เป็นสีเขียวที่เป็นแบบว่าโทนแบบว่าเอ่อเขียวเขาเรียกว่าเป็นเขียวเขียวอ่อนเขียวตองเนาะสำหรับสีนี้นะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ สีขาวเนี่ยใส่ไปไหนก็ได้นะคะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ได้หมดเลยนะคะ สีขาวคือสี basic ที่ทุกคนต้องมีติดตู้ไว้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ลายน่ารักมากนะคะ สีชมพูค่ะ ใครที่กำลังมองหาเสื้อที่กำลังจะแบบใส่ไปงานแต่งงานอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นสีชมพูกะปิได้เลยนะคะ เพราะว่าโทนนี้เนี่ยเป็นชมพูอ่อนๆเลยนะคะ เข้ากับผิวได้ทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะผิวขาวผิวเข้มหรือผิวสีน้ำผึ้งอย่างดาเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยดาเชียร์เลยเพราะว่าเป็นลายที่ออกมาน่ารักมากๆ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นแรกที่ทำลายนี้ออกมานะคะ สวยงามมากๆ ซึ่งจะบอกว่าด้านหลังเนี่ยก็สวยเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหลังสวยเหมือนด้านหน้าเลย ดอกไม้ติดแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผ้าคือลูกไม้เนื้อคอตตอนเกรดดี ซับในเป็นเนื้อผ้าลินินนะคะ ซับในเป็นเนื้อผ้าลินินนะคะ อย่างดีเลยสำหรับรุ่นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ